ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมกองแถบคุยเช่นเคยนะครับแล้วนี้นะครับผมจะมาทำคลิป5อันดับนะครับวิธีการเก็บเงินนะครับให้เร็วแล้วก็เยอะที่สุดนะครับในเกม Blox Fruits กันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยถ้าคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมกดผลกด game pass ในราคาถูกแนะนำร้านนี่เลยเอมิโกะช็อปมีทั้งรับกดผล Blox Fruits King Legacy รับกด game pass Blox Fruits King Legacy Bed Wars Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมาย และยังมีรับฟาร์มกับปั๊มเพชรและกด gem อีกนะ ลิงก์ร้านผมทิ้งไว้ใต้คลิปเลยเด้อ ร้านดีเวนช็อปร้านรับเติม Robux และจำหน่ายไก่ตันราคาถูก และยังมีกล่องสุ่มไก่ตันและ Robux สุดคุ้มในราคาย่อมเยาอีกด้วย กล่อง 79 บาทเนี่ยเขาการันตีไก่ตัน 100% เลยนะ ใครสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะมานะครับบอก5วิธีนะครับการทำนะครับเงินนะครับแล้วก็การเก็บเงินเนี่ยให้ได้เยอะนะครับแล้วก็เร็วที่สุดใน Blox Fruits นั่นเองนะครับผมก็เอามาทั้งหมดนะครับ5วิธีหรือว่า5อันดับนั่นเองนะครับเราจะมาเริ่มกับอันดับ 5 กันเลยนะครับท่านผู้ชม อันดับ 5 ตีมอนการตีมอนนะครับท่านผู้ชมก็คือการเราเดินไปตีมอนเฉยๆแบบไม่ได้เก็บ quest ไม่ได้ทำ quest เลยนะครับก็คือการที่เราใช้สายดาบหรือว่าสายอะไรเงี้ยส่วนมากสายผลเขาจะไม่เก็บเงินด้วยการตีมอนนะส่วนมากจะเป็นสายดาบนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เราก็เอาดาบนะครับไปไล่ตีทีละตัวนะครับแล้วก็ dash ไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆ dash ตี dash ตี dash ตีนะครับจนเราได้เงินเวลาเราตีมอนเนี่ยเราก็จะได้เงินมานั่นเองนะซึ่งเงินนะครับก็จะไม่เกินนะครับจะไม่เกินมันไม่ได้เยอะเหมือนทำ quest หรืออะไรอย่างนี้นะคือมันก็จะค่อนข้างน้อยเป็นอันดับที่เก็บเงินได้เร็วแล้วก็น้อยที่สุดในทั้ง5อันดับนี้นะครับก็เป็นการตีมอนนั่นเองนะก็คือเดินไปตีเลยนะครับแต่ก็จะได้เงินน้อยกว่านะแต่ว่าจะเก็บเงินได้เร็วเลยนะครับวิธีนี้มาถึงอันดับที่ 4 แบบรวดเร็วมากเลยนะครับท่านผู้ชม อันดับที่4นะครับนั่นก็คือทำ quest ฆ่าบอสเองนะครับท่านผู้ชมการทำ quest ฆ่าบอสเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันคนเล่น Blox Fruits มาเนี่ยก็คงต้องฟาร์มเงินด้วยวิธีนี้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับหรือคนที่เวลน้อยๆหรือว่าคนที่แบบไม่ค่อยจะได้ฟาร์มหรือเก็บเงินแล้วอยากได้เงินเร็วๆนะครับก็คือการฟาร์มบอสเองนะก็คือทำ quest ด้วยนะแล้วก็คือไปเก็บ quest นะก็คือไปรับ quest จากคนที่ให้ quest มานะครับแล้วก็ไปดูนะครับว่าให้เราเนี่ยไปฆ่าบอสตัวไหนเองนะครับท่านผู้ชมอย่างพวกนี้ก็ส่วนมาก quest นะครับที่ให้เราไปฆ่าบอสเนี่ยก็จะมีอยู่ตามเกาะตามอะไรอย่างงี้นะครับมันก็จะมีให้ฆ่ามอนไปก่อนแล้วค่อยไปฆ่าบอสอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าไปฆ่าได้เลยนะครับซึ่งเราจะได้เงินมาเยอะกว่านะครับมอนปกติด้วยนะแล้วก็จะได้เงินจากค่าทำ quest เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ข้อเสียเนี่ยของการฆ่าบอสเนี่ยก็คือเราต้องวนเกาะไปเรื่อยๆนะครับก็จะเสียเวลาการเดินทางนะแต่ก็ถือว่าคือบอสเนี่ยส่วนมากมันจะเกิดทุก 20-30 นาทีนะครับซึ่งเราต้องรอเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากรอและอยากเก็บเงินให้ได้เร็วๆเนี่ยเราก็ต้องวนไปทั้งโลก1โลก2โลก3แล้วก็วนเกาะไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับก็จะลำบากนิดนึงเนาะแต่ก็จะเก็บเงินได้เยอะแล้วก็เร็วมากเลยนะวิธีนี้นะซึ่งตอนที่ผมเวลประมาณ700เนี่ยผมก็ใช้วิธีนี้แหละครับในการ ไม่ใช่เวลประมาณ700ประมาณ500 600เนี่ยผมใช้วิธีนี้นะครับในการเก็บเงินค่าบอสเก็บเงินค่าบอสนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ในคลิปเปลี่ยนผลทุก50เวลนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นเลยว่าผมใช้วิธีนี้นะซึ่งค่อนข้างลำบากแต่ว่าได้เงินเร็วนะครับแล้วก็ได้เยอะด้วยนะมาถึงอันดับที่3แล้วนะครับท่านผู้ชมอันดับที่3นะครับนั่นก็คือเก็บกล่องนั่นเองนะครับท่านผู้ชมซึ่งการเก็บกล่องเนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างคลาสสิกมากเลยนะครับท่านผู้ชมซึ่งไทยเล่นเนี่ยก็ต้องมาเก็บกล่องอย่างเดียวเลยครับเวลาจะเราเก็บตังค์ไปซื้อผลตอนเวลประมาณ50 60เนี่ยเราอยาก เรายังไม่มีตังค์แบบซื้อผลไม่มีตังค์ซื้ออะไรเลยแล้วก็เก็บกล่องแล้วไล่เก็บกล่องทีละเกาะเลยนะครับซึ่งวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีที่เก็บเงินได้เร็วอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือไล่เก็บเกาะไปทั้งทั่วเกาะเลยนะครับซึ่งมันก็จะมีทั้งกล่องฟ้ากล่องทองกล่องอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งกล่องฟ้าเนี่ยจะได้เงินเยอะสุดนะครับถ้าเป็นในเกาะ3เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะจะได้ประมาณ 5,000 เลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเราได้กล่องฟ้าสัก2กล่องเนี่ยคือเราได้10,000เลยนะซึ่งค่อนข้างเก็บเงินได้เร็วมากเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมนะครับก็ต้องมี skill การเล่น Blox Fruits นิดนึงนะครับเวลาเราเล่น Blox Fruits เนี่ยเราก็จะจำจุดกล่องได้แล้วใช่ไหมเราเก็บกล่องเรื่อยๆแล้วก็จะจำจุดกล่องได้นะก็วนเก็บไปเปลี่ยนเซิร์ฟเก็บเปลี่ยนเซิร์ฟเก็บไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้เงินมาค่อนข้างเยอะเลยนะแต่เราก็ต้องหากล่องให้ดีๆนะครับเพราะว่าเผื่อบางกล่องเนี่ยมันแอบอยู่อะไรอย่างนี้นะแต่สำหรับใครที่เล่น Blox Fruits เนี่ยมานานแล้วเขาก็จะรู้กันนะครับว่ากล่องอยู่ไหนนะแต่แนะนำเนี่ยวิธีเนี้ยให้ไปเก็บกล่องที่โลก3นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าโลก2กับโลก1เนี่ยได้เงินก็น้อยมากเลยนะครับท่านผู้ชมให้ไปเก็บที่โลก3เอานะอันดับที่2นะครับการล่าค่าหัวนี่เองนะครับท่านผู้ชมซึ่งอันดับนี้นะครับเป็นอันดับนะครับที่คนที่เรียกว่าอะไรไม่ได้คนฟาร์มเงินนะส่วนมากคนฟาร์มเงินจะไม่ใช้วิธีนี้กันนะเพราะว่าวิธีนี้มันเหมือนเป็นวิธีของคนเวลตันแล้วอะเวลตันแล้วก็ค่อยมาฟาร์มเงินจะไปซื้อดาบไปทำดาบไปทำอะไรอย่างนี้แล้วค่อยมาตามเก็บอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมาทำเงินจากตรงนี้กันนะครับแต่ส่วนมากวิธีนี้แนะนำสำหรับคนที่เวลตันแล้วแล้วจะไปซื้อของมาเพิ่มอัปเกรดตัวให้มันระโหดโหดขึ้นอัปเกรดดาบไปทำดาบนะครับซึ่งเวลาเราทำของอะไรเราต้องใช้เงินใช่ไหมนั่นแหละเวลาเราเวลตันแล้วก็มาใช้วิธีนี้ได้นะครับนั่นก็คือการล่าค่าหัวนั่นเองนะซึ่งล่าค่าหัวมันได้แต่ค่าหัวไม่ใช่เหรอทำไมถึงต้องได้ตังค์ด้วยหรืออะไรอย่างงี้เวลาเราเล่นเราไม่เคยได้ตังค์เลยใช่ไหมเวลาฆ่าคนอะไรอย่างงี้นะครับแต่คุณนะครับต้องไปรับทหารเรือนั่นเองนะหรือว่า marine นั่นเองนะครับท่านผู้ชมซึ่ง marine เนี่ยเราก็จะเวลาเราเกิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีหน้า UI ใช่ไหมเรากดไปทางขวานะครับจะเป็นโจรจะเป็นทหารเรือใช่ไหมเรากดไปปุ๊บแล้วเรานะครับก็ให้มาที่คาเฟ่หรือตามเกาะต่างๆที่เป็นจุด set spawn ของเกาะมันนะครับมันจะมีพวกป้ายบอกค่าหัวอยู่นะครับท่านผู้ชมซึ่งตัวนี้เราสามารถกดรับได้เฉพาะคนที่เป็นทหารเรือเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นโจรสลัดเนี่ยเราไม่สามารถทำ quest นี้ได้นะซึ่งมันก็จะติดอยู่นะครับว่าเกาะเนี่ยคนนี้ได้ค่าหัวเท่าไหร่ถ้าเราฆ่าเขาอะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะได้ค่าหัวได้เงินมาด้วยนะซึ่งเงินเนี่ยก็ตกอยู่คนที่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 กันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่คุณนะครับก็ยังที่บอกต้องเวลตันนะครับถ้าสมมติไปฆ่าเขาแล้วเราตายเองเนี่ยเราก็จะไม่ได้เงินนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ส่วนวิธีฆ่าเนี่ยก็ไปดูกันเอาเองนะครับ จะฆ่าด้วยการ combo อะไรนะครับ ก็นี่ก็แล้วแต่คนดูแล้วนะ แต่อันเนี่ยคือฆ่า1คนนะครับ ได้ 30,000 ถึง 50,000 กันเลยทีเดียวนะ แต่ก็ต้องมีฮาคิสังเกตดีๆด้วยนะครับท่านผู้ชม มีคาตาคุริยิ่งดีเลยนะทำให้เรามองเห็นชื่อคนได้ไกลขึ้นนะเขาจะไม่บอกจุดนะครับว่าคนอยู่ไหนนะเราก็ต้องใช้คาตาคุริหรือไม่ก็ฮาคิสังเกตนะเพิ่มเข้าไปนะครับเราก็จะได้หาคนได้ง่ายขึ้นนะครับท่านผู้ชม และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 อย่างรวดเร็ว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 มากเลยนะครับ กลัวคลิปนี้มันจะสั้นไปนะ ซึ่งเราก็มาถึงอันดับที่ 1 แล้วนะครับท่านผู้ชม อันดับที่ 1 นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผมเวลาฟาร์มเงินกับเพื่อนหรือกับ FC ในช่องอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะใช้วิธีนี้อย่างเดียวเลยนะครับ นั่นก็คือฆ่าเจ้าทะเลนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ซึ่งการฆ่าเจ้าทะเลเนี่ยค่อนข้างเป็นวิธีที่คนเขานิยมใช้มากที่สุด จะเวลตันเวลไม่ตัน หรือจะหาเงินอะไรเงี้ยฆ่าเจ้าทะเลเนี่ยเป็นวิธีที่เขานิยมใช้กันมากที่สุดนะครับท่านผู้ชม จะฆ่าเจ้าเพราะว่าเจ้าทะเลเนี่ยมันอยู่ทั้งโลก1โลก2โลก3นะคุณจะฟาร์มที่ไหนก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่แนะนำให้เป็นโลก3นะซึ่งการฆ่าเจ้าทะเลเนี่ยจะตกอยู่ที่ตัวละ 100,000 เบลีนะครับท่านผู้ชมก็ค่อนข้างที่จะได้เงินเยอะมากๆเลยนะครับ 100,000 เบลีเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งวิธีการหาเจ้าทะเลเนี่ยหาได้ง่ายง่ายมากเลยนะครับนั่นก็คือการเดินเรือไปเรื่อยๆนะครับก็คือถ้าคุณอยากหาเจ้าทะเลใช่ไหมคุณก็นั่งเรือกดนั่งเรือปุ๊บแล้วหาทางว่างๆทางหนึ่งนะครับแล้วก็ให้วิ่งไปเลยนะครับขี่เรือตรงไปเลยนะครับก็คือขับเรือตรงไปยาวๆเลยนะครับจนกว่าเราต้องเฝ้าหน้าจอไว้ด้วยนะครับจนกว่าเจ้าทะเลเนี่ยมันจะเกิดเพราะเจ้าทะเลเกิดแล้วเนี่ยเราก็หยุดเรือไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทำการฆ่าเองนะครับแต่วิธีเนี้ยแนะนำสำหรับคนนะครับที่มี clan นะครับหรือว่ามีพวกมาด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าสมมติคุณมาคนเดียวเนี่ยผมบอกเลยเอาเจ้าทะเลไม่อยู่แน่นอนครับเพราะเจ้าทะเลเนี่ยมันค่อนข้างโหดเหมือนกันนะซึ่งแนะนำให้เอาเพื่อนมาด้วยนะครับซึ่งเพื่อนนะครับก็จะได้เงินไปด้วยนะได้เงินทุกคนเลยนะถ้าสมมติทำ damage มากพอโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับทั้ง5อันดับเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย